สวัสดีครับวันนี้ผมเซียนต้น street food นะครับ มาอยู่ที่ตลาดนัดรถไฟเจริญทรัพย์นะครับจังหวัดสระบุรีนะครับ มาเจอร้านพิซซ่าญี่ปุ่นนะครับ นี่มันร้อนใช่ไหมครับพี่
ใช่ครับเป็นไอน้ำครับผมเป็นไอน้ำมั้นจะได้อุ่นตลอดครับผม
โอ อ๋อ
ลูกค้าไม่ต้องกลัวว่าจะไม่ร้อนร้อนทุกไม้ครับ
อ๋อร้อนทุกไม้ข้างล่างนี่นะครับข้างล่างตรงนี้เป็นไอน้ำนะครับท่านผู้ชม
ใช่ครับเป็นไอน้ำครับ
โอ้ร้อนตลอด
ครับผม
โอ้น่าทานมากนะครับ โอ้
การันตีได้เลยครับเจ้าแรกในสระบุรี
นี่พี่เขาการันตีเลยนะว่าเจ้าแรกในสระบุรีนะครับ
ครับสวัสดีครับครับลูกค้าด้วยนะครับ
อันนี้ไข่กุ้งแท้นะครับท่านผู้ชมดูให้เยอะมาก โอ้โห
ครับลูกค้ารับเป็นหน้าอะไรดีครับ
ทาเนยให้มันหอมนะพี่เนาะหอมเนย
ใช่ครับผมแล้วก็ให้ไม่ให้ติดกระทะด้วยครับ
อ๋อ
เราจะตีไข่ใส่แป้ง กระบวยอาจจะใช้งานมามามา มานาน
<laughs> มานาน
ร่องรอย
นี่นะครับเทแป้งลงไป พี่เขาทำสดใหม่ทุกอันนะครับ
ครับผม
ใหม่ๆทุกอันเลย
ถ้าสมมติลูกค้าสนใจแฟรนไชส์อ่ะผมก็จะสอนทำจนกว่าแบบว่าลูกค้าทำเป็นเลยพร้อมที่จะออกตลาดได้เลย
อ๋อ
ครับผมจนกว่าลูกค้าจะคล่องจะสามารถขายเองได้เลยครับผม
อ๋อ
แล้วเราก็ไม่คิดราคาเพิ่มด้วย
แล้วเท่าเดิม
ครับเท่าเดิมครับผมแต่สอนจนเป็นเลย
อ๋อ สอนจนเป็น
จน
จนจนออกตลาดได้เลยนะพี่นะ
ใช่ครับผมแล้วผมออกตลาดแต่ผมจะไม่นั่งเฝ้าอีก
อ๋อนี่นะครับ อืมอันนี้เป็น
เป็น
กะหล่ำ
กะหล่ำแครอทครับ
กับ กับแครอทนะครับ
ใช่ครับ
แล้วก็ราดอันนี้ลงไปอีกทีหนึ่งอ๋อ
ครับผมใช่ครับ เราก็เขี่ย
แล้วก็ใส่เบคอนนะพี่เนาะ
ใช่ครับ
อ๋อ ไส้จะเป็นไส้เบคอนอ่า
ใช่ครับจะเป็นเบคอนทุกไม้เลย
ทุกไม้แต่ว่าท็อปปิ้งด้านบน
ต่างกันครับผม
แตก อ่าแตกต่างกันนะครับ
ครับผม
เจ้าแรกในสระบุรีกล้าการันตีได้เลยนะพี่
กล้าการันตีได้เลยครับเพราะผมก็ขายเปิดท้ายเนี่ย
โอ้ ไข่ออนเซ็นนะโอ้เยิ้มๆเลย
ครับผม ลูกค้าเลือกได้สุก เอาแบบสุกๆก็ได้
สุกประมาณไหนก็เลือกได้ใช่ไหมอ๋อ
ครับผม เผื่อลูกค้าแบบไม่ทานดิบ
อ๋อ
ไข่ออนเซ็นก็จะกึ่งกึ่งสุกกึ่งดิบ
เป็นยางมะตูมนะพี่เนาะ
อ่าใช่ครับ
อ๋อ
กลัว
นี่ เป็นแบบนี้เลยนะครับหน้าตาโอ้โหน่ากินมากนะครับ
ครับผม ครับ
ลูกค้าพี่เขาเยอะนะครับ นี่ ลูกค้าเยอะมากนะครับ <laughs>
เป็นแต่งหน้าอะไร
เฮ้ยเดี๋ยวเขาทำจริงก็ได้นะ
ว่า
ปูอัดห้าสิบห้าบาท ตอนนี้ เท่าไหร่คะ ห้าสิบเก้าค่ะ
เดี๋ยวดูก่อนได้นะครับ อันนี้ไส้อะไรครับ อันนั้นจะเป็นไข่ออนเซนครับ ห้าสิบห้าบาทครับผมด้านในก็จะเป็นเบคอนแบบนี้เหมือนกันครับ แล้วก็อันนี้เอาแบบนี้นะครับ
ขอบคุณค่ะ เบคอนธรรมดานะคะ
ครับ กี่บาทครับ
ห้าสิบบาท
ห้าสิบบาทครับ เดี๋ยวดูก่อนได้นะครับเด็กทานได้ทุกหน้านะครับเป็นพิซซ่าไข่ม้วนญี่ปุ่นนะครับมีหลายหน้าให้เลือกเลยครับ ครับ ครับขอบคุณมากครับ ครับขอบคุณมากครับ ลูกค้าด้านหลังรับหน้าเลยดีครับสวัสดีครับ
อันนี้หนึ่งแล้วก็อันนี้
ขายดีมากนะครับ
ได้จ้า รวมกล่องหรือแยกกล่องดีจ้า
พี่เขาทำ ใหม่ๆร้อนๆเลยนะครับ
ขอบคุณมากนะคะ
นี่ อันนี้ด้านล่างนี่เป็น เป็นไอน้ำนะครับท่าน เป็นไอน้ำมันจะร้อนตลอดนะครับ ไม่มีแข็งนะ แป้งเขาจะนุ่มนะครับ โอ้โห
อ่า ถ้าเป็นไข่ออนเซนปูอัดไข่หวานยำสาหร่ายห้าสิบห้าไข่กุ้งกับพริกยืนห้าเก้าค่ะ แล้วก็เบคอนธรรมดาห้าสิบบาทจ้า ได้จ้ะ หนึ่งไม้นะคะห้าสิบห้าบาท
อืม ร้อนๆเลย
ได้จ้า
ขายอยู่ที่เปิดท้ายนะครับสามวันครับผมศุกร์เสาร์อาทิตย์แล้วก็ใครสนใจแฟรนไชส์ก็ตาม
อืม
ตามข้างล่างนะที่บอกเลยนะครับ
อ่าเดี๋ยว add ไลน์ได้อ่าเฟซบุ๊กได้เบอร์โทรโทรได้ใช่ไหมอ๋อ
ครับผม ครับ ได้เลยครับ
นี่นะครับ
เดี๋ยวรายละเอียดก็เพิ่มเติมได้เลยครับ
อ๋อ
ทักมาได้ครับ